อ่ะ คลิปที่ สาม เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะนะเมื่อกี้คลิปที่ สอง คุณครูกำลังคุยกับเราแต่ยังคุยไม่จบเนาะคุณครูกำลังจะบอกว่า เวลาที่เราเอาคำต่างๆ ที่คุณครูฝึกให้วันนี้เกี่ยวกับสีนะคะนักเรียนไม่ต้องใช้คำว่า color นำหน้านะคะ เพราะมันไม่เหมือนภาษาไทย ภาษาไทยเนี่ยม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เหล่านี้คือสีต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่เราจะมีคำว่าสีนำหน้าเช่น สีม่วง สีชมพู สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีเทา สีฟ้า สีดำ สีขาวนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษความหมายของมันจะสมบูรณ์ในตัวอยู่แล้วที่หมายถึงสี เช่น red แปลว่าสีแดง yellow แปลว่าสีเหลืองอย่างเงี้ยนะคะ green แปลว่าสีเขียวนะ black แปลว่าสีดำ white แปลว่าสีขาวนะคะหรือว่า pink แปลว่า สีชมพู มันมีความหมายสมบูรณ์ในตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องใช้คำว่า color นำหน้าจำไว้นะลูกนะอ่ะวันนี้คุณครูมีการบ้านให้นะคะให้นักเรียนไปฝึกออกเสียงเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ มาให้คุณครูดูคุณครูมีคะแนนให้ส่งมาในไลน์ส่วนตัวนะคะไม่ต้องส่งในไลน์กลุ่มเนาะเพราะว่ามันมีเยอะมากๆ นะคะในไลน์กลุ่มนั้นเอาไว้ดูคลิปนะคะคลิปการสอนวิชาต่างๆนะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่า goodbye บายบายนั่นเองนะคะบายบายแบบฝรั่ง goodbye นะคะ